ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ช่อง Bakh Thong channel นะครับ สวัสดีคุณลุงคุณป้านะครับ คุณน้าคุณอาทั้งหลายนะครับรวมทั้ง พระอาจารย์นะครับที่เข้ามารับชมคลิปด้วยนะครับนะพระคุณเจ้านะครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ก็จะมีชวนชมประมาณ ยี่สิบ เบอร์นะครับ ยี่สิบ เบอร์นะครับ ประมาณนี้นะครับ มารีวิวให้ ท่านได้ชมนะครับผมอ่ะไม่พูดมากแล้วครับ ก็ไปเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากเบอร์หนึ่งนะครับผมพาไปดูนะครับ เบอร์หนึ่งนี่นะครับ เป็นดอกนะครับ <laughs> เป็นดอกแดงนะครับ ดอกแดงแดงแบบนี้นะครับ แดงแบบนี้นะครับ แดงสวยๆแบบนี้นะครับผมแดงแดงซ้อนแดงสยาม นี่แบบนี้นะครับ สวยมากนะครับผมแดงซ้อนนะครับนี่ เบอร์หนึ่งนะครับดูนะครับ นี่นะครับ แดงนี่ก็แดงจริงๆนะครับ แดงแดงดูดอกนะครับ ดอกตูมก็เยอะนะครับ นะครับ นี่ แดงๆแบบนี้นะครับ อ่าใครชอบถูกแพงแดงไปก่อนนะครับ ก็มานะครับ เบอร์หนึ่งนะครับ เบอร์หนึ่งนี่ผมขายนะครับอ่าห้าร้อยบาทนะครับ เบอร์หนึ่งนะครับกระถางสิบสองนิ้วนะครับ เบอร์หนึ่งห้าร้อยบาทโขดใหญ่นะครับ มีหลายกิ่งนะครับ นี่ นะครับ หนึ่งสอง สามสี่ห้านะครับห้ากิ่งนะครับห้ากิ่งหลักนะครับ กิ่งหลักนะครับ หมายถึงกิ่งหลักนะครับ ส่วนกิ่งเล็กไม่ต้องพูดถึงนะครับ เป็นสิบนะครับนะ เพราะว่ามันแตกพุ่มแล้วนะครับผมนะ เบอร์หนึ่งนี่ห้าร้อยบาทนะครับ ในกระถางสิบสองนิ้วนะครับ เบอร์สองนะครับพระรถเมรี นะครับ นี่นะครับพระรถเมรีดอกแบบนี้นะครับ ดอกแบบนี้สวยๆอ่าแบบนี้เลยนะครับพระรถเมรีนะครับ ดอกแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เนี่ยดอกพระรถเมรีนะครับ ผมนะนี่ สวยๆแบบนี้นะครับ ผมนะครับ พระรถเมรีนะครับ อยู่ในกระถางสิบเอ็ดนิ้วนะครับอ่าโขด โขดโขดอ้วนๆแบบนี้นะครับ ผมนะครับ นะนี่แบบนี้นะครับโขดโขดแบบนี้นะครับ กิ่งหลักมีอยู่สามกิ่งนะครับหนึ่งสองสามส่วนกิ่งเล็กนี่ก็ประมาณสิบกิ่งได้นะครับ นะ นี่นะครับอ่า โขดอ้วนๆแบบนี้นะครับอ่าสี่ร้อยห้าสิบครับ อ่าใครเอาก็บอกนะครับสี่ร้อยห้าสิบเต็มกระถางสิบเอ็ดนิ้วนะครับผม อ่าโขดแบบนี้นะครับรถเมรีนะครับผมสิบเอ็ดนิ้ว เบอร์สองนะครับสี่ร้อยห้าสิบเบอร์สามนะครับแดงนะครับแดงแดงแดง ถูกจะแพงแดงไว้ก่อนนะครับ นี่แดงแบบนี้นะครับเบอร์สาม เบอร์สามนะครับเนี่ยเบอร์สามนะครับ อ่าเบอร์สามนะครับนี่ เบอร์สามนี่แดงเป็นพุ่มเป็นพวงเลยนะครับนี่อ่าดูซะครับ โอ้โห นะครับสวยนะครับเบอร์สามนะครับเบอร์สามสวยนะครับ กิ่งนะครับ กิ่งเยอะนะครับ อ่าหนึ่งสองสาม โอ้สี่สี่กิ่งแต่เป็นพุ่มนะครับ เป็นพุ่มนะครับพุ่มพุ่มพุ่มนะครับเป็นพุ่ม พุ่มหลักพุ่มรองนะครับโอ้โหใหญ่นะครับเบอร์สามนี่ก็ห้าร้อยบาทนะครับผมเบอร์สามนะครับห้าร้อยบาทนะครับ ดูดีนะครับห้าร้อยบาทนะครับดูพุ่มดูพวงนะครับดูแดงเอ่อดอกมันนะครับ สวยมากนะครับ นี่ อ่า นะครับ สวยนะครับ เบอร์สี่นะครับ เบอร์สี่ เบอร์สี่นี่ก็แดงเหมือนกันนะครับ แดง อ่า โขดลีลานะครับ นี่ นี่จะโขด อ่า อันนี้จะโชว์รากหน่อยนะครับ รากเขาจะเป็นลีลาลีลาหน่อยนะครับ เบอร์สี่นะครับผม แบบนี้นะครับ นี่เบอร์สี่ รากเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ แดงดอกซ้อนเหมือนกันนะครับ แดงสยามนะครับ อ่า เบอร์สี่นี่สี่ร้อยบาทนะครับผม เบอร์สี่ สี่ร้อยบาทนะครับ แดงสยามเหมือนกันกำลังจ่อดอกนะครับ มีดอก เขาเรียกว่าอะไรนะ ดอก ดอกบานแล้วก็มันก็โรยแล้วนะครับ เนี่ย อันนี้ก็ดอกตูมนะครับ ดอกตูมจ่อดอกอยู่นะครับ เบอร์ห้านะครับ เบอร์ห้า เบอร์ห้านะครับ เบอร์สี่ไปแล้วนะครับ เบอร์สี่ อ่า สี่ร้อยบาทนะครับ เบอร์ห้านะครับ ไหนเนาะ เบอร์ห้า เบอร์ห้านี่ดอกแบบนี้นะครับผม เบอร์ห้าดอกนี้นะครับ ดอกแบบนี้แต่โขดนะครับ โขดสวยนะครับ นี่ อ่า นี่โขด โขดสวยนะครับ กระถางสิบนิ้วเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ สามร้อยห้าสิบนะครับ เบอร์ห้านะครับ สามร้อยห้าสิบนะครับ เบอร์ห้า อ่า นี่ครับ เบอร์ห้า สามร้อยห้าสิบนะครับผม เบอร์หกนะครับ คันนี้เบอร์หกไซส์เล็กนะครับ เอาใจคน เอาใจคนชอบเล็กๆนะครับ นี่เบอร์หกดอกนี้นะครับ โฟกัส ชึบ เบอร์หกดอกนี้นะครับผม เบอร์หก เบอร์หกนี่กระถาง อ่า แปดนิ้วนะครับ กระถางแปดนิ้วนะครับผม นี่เบอร์หกกระถางแปดนิ้ว ร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่เบอร์หก เบอร์เจ็ดนะครับ เบอร์เจ็ดดอกคล้ายๆกับเบอร์ห้านะครับ นี่แบบนี้นะครับ นี่แบบนี้นะครับ เบอร์เจ็ดก็ร้อยห้าสิบนะครับ เบอร์แปดนะครับ เบอร์แปดดอกสไตล์นี้นะครับ นี่เบอร์แปดดอกสมบูรณ์มากนะครับ เบอร์แปดนะครับ นี่ อ่ะ เบอร์แปดนี่ดอกสมบูรณ์มากนะครับ เบอร์แปดนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่เบอร์แปดนะครับ เบอร์แปดนี่ กระถางแปดนิ้ว เอ่อ กระถาง กระถางแปดนิ้วเหมือนกันนะครับ แต่เป็นพุ่มนะครับ เบอร์แปดนี่สองร้อยบาทนะครับ แต่เป็นพุ่มนะครับผม พุ่มมันใหญ่นะครับ มีหลายก้านนะครับ กิ่งก้านสาขาใหญ่แล้วนะครับ เบอร์เก้านะครับ มาดูเบอร์เก้านะครับ อ่ะ เบอร์เก้าแบบนี้นะครับผม เบอร์เก้า ดอกตัวนี้สีขาวแบบนี้ แล้วก็มีอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ เนี่ย เบอร์เก้าดอกสไตล์แบบนี้นะครับ เบอร์เก้านะครับ แบบนี้นะครับ อ่าดูนะครับ เบอร์เก้าดอกสไตล์แบบนี้นะครับ มีกิ่งอยู่สองกิ่งนะครับ สามกิ่งนะครับผม เบอร์เก้านี่ร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับ เบอร์สิบนะครับ เบอร์สิบนี่ ดอกนี่บานหลายวันแล้วนะครับ โอ้โหโรยละ เบอร์สิบนี่ร้อยห้าสิบเหมือนกันนะครับ เบอร์สิบนะครับ แต่ตอนบานใหม่ๆมันสวยนะครับไอ้เบอร์สิบเนี่ยนะครับ กิ่งหลักมีอยู่สองกิ่ง แต่กิ่งมีสี่กิ่งนะครับ เบอร์สิบนะครับ ดูท่านสังเกตนะครับ กิ่งหลักหนึ่งสองนะครับ แล้วก็แตกหนึ่งสองสามสี่ อันนี้อนาคตเป็นพุ่ม ตอนบานใหม่ๆมันสวยนะครับไอ้ต้นนี้นะครับนะฮะ แต่ตอนนี้บานหลายวันแล้วนะครับ เบอร์สิบนี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ ซื้อไปก็อ่ะสวยวันข้างหน้านะครับไอ้ไอ้ต้นนี้นะครับ เบอร์สิบเอ็ดนะครับร้อยห้าสิบบาทนะครับ สไตล์นี้นะครับ ดอกนะครับ ดูดอกดอกนะครับ แบบนี้เลยนะครับดอกแบบนี้เลยนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ เบอร์สิบเอ็ดนะครับ อ่าร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่ เบอร์สิบสองนะครับ เบอร์สิบสองก็ดอกสไตล์นี้นะครับ นี่เบอร์สิบสองนะครับ ดูดอกนะครับ เบอร์สิบสองนี่ก็ดอกสวยนะครับ แต่ผมก็ยังว่า เอ๊ะหรือเขาไม่ชอบ แต่ผมว่าสวยนะ สไตล์นี้นะครับ ออกชมพูออกแดงๆออกแบบนี้นะครับ เบอร์สิบสองร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับ เบอร์สิบสามนะครับ เบอร์สิบสามดอกอมเหลืองอ่ะแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้นะครับ เบอร์สิบสามนะครับ ดอกแบบนี้นะครับนะเบอร์สิบสามร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับ นี่โขดโขดก็ประมาณนี้นะครับ เบอร์สิบสี่นะครับ เหลืองแสงเทียนนะครับ อันนี้อลังการเลยนะครับ โอ้โห ดอกนี่พูดถึงเหลืองแสงเทียนนี่ครับ ดอกมาเป็นพุ่มเป็นพวงจริงนะครับ เหลืองแสงเทียนนี่เบอร์สิบสี่นะครับร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับ เบอร์สิบห้าอ้าว ตายแล้ว ฉัน เบอร์สิบห้า ผมไปทำดอกมันร่วงนะครับ เมื่อกี้เดินไปรีวิวเบอร์เบอร์หนึ่ง แล้วเบอร์สิบห้าดอกมันร่วงนะครับ เนี่ยผมไปเตะเนี่ยหักใหม่ๆเลยเนี่ย ตายเลย อันนี้ครับหักใหม่ๆเลยนะครับ หักจากตัวนี้นะครับ เนี่ย ผมไปสะดุดมันเมื่อกี้เนี่ย อืม ผมก็ไม่ได้ดูนะครับ เมื่อกี้ เนี่ยเบอร์สิบห้านะครับ เบอร์สิบห้าเนี่ย ดอกมันอย่างนี้นะครับ ดอกตูมเนี่ยกำลังออกนะครับ เบอร์สิบห้านะครับถึงจะแพ็คไปในกล่องเดี๋ยวมันก็โรยเหมือนเดิมนะครับ ดอกดอกนี้นะครับ เนี่ยบานใหม่ๆด้วยนะครับ เนี่ย สวยๆด้วยนะครับ เบอร์สิบห้านี่ก็ร้อยห้าสิบบาทนะครับ เบอร์สิบหกนะครับ เหลืองแสงเทียนนี่ก็บานหลายวันแล้วนะครับ เบอร์สิบหกนี่ก็ร้อยห้าสิบนะครับ เบอร์สิบเจ็ดนะครับ ดอกสไตล์นี้นะครับ นี่มีเมื่อคืนมีพี่คนหนึ่งถามมาผมก็หาไม่เจอต้นนี้นะครับ ต้นนี้พิเศษนะครับร้อยสามสิบบาทนะครับ โขดมันเล็กหน่อยนะครับ นี่นะครับ ดอกสไตล์นี้นะครับร้อยสามสิบบาทนะครับ โขดเล็กหน่อยนะครับนะแต่แต่กิ่งนี่สี่กิ่งแล้วนะครับ โขดเล็กแต่เป็นพุ่มแล้วนะครับร้อยสามสิบบาทนะครับ เบอร์สิบเจ็ดนะครับ เบอร์สิบแปดนะครับ โขดใหญ่นะครับ เบอร์สิบแปดนะครับ กระถางแปดนิ้วเหมือนกันนะครับ ดอกสีขาวกลีบแดงแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้นะครับ เบอร์สิบแปดนะครับ ผมก็ร้อยห้าสิบนะครับ เบอร์สิบเก้านะครับ ดอกแบบนี้นะครับ นี่ แบบนี้นะครับกลีบกลีบเขาจะพับหน่อยนะครับ เบอร์สิบเก้าเนี่ยนะครับ เนี่ยเหมือนกุหลาบเหมือนอะไรเนี่ยพับลงแบบนี้นะครับนะครับร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับ เบอร์สิบเก้านะครับ เนี่ย เบอร์สิบเก้านะครับ เนี่ยร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับ อันนี้เบอร์อะไร เบอร์สิบแปดนะครับ เบอร์สิบแปดเอาป้ายปักหน่อยนะครับนะมีแต่กระถางร้อยห้าสิบบาทนะครับ เบอร์ยี่สิบนะครับ เบอร์ยี่สิบนี่บานยังไม่จบนะครับเนี่ยมันเป็น มันยังไม่บานนะครับเนี่ยเบอร์ยี่สิบมันจะเป็นดอกสีส้มๆแบบนี้นะครับ น่าจะสไตล์เดียวกันกับแบบนี้นะครับ เบอร์ยี่สิบนะครับ เบอร์ยี่สิบแต่กิ่งนะครับ ดูท่านดูกิ่งนะครับ นี่ มันมีกิ่งหลักอยู่สองกิ่งนะครับ แล้วก็แตกมาแบบนี้นะครับ พุ่มก็จะแตกไวหน่อยนะครับ เบอร์ยี่สิบนี่ก็ร้อยห้าสิบนะครับ นะท่านดูดอกตูมสิครับ นะเบอร์ยี่สิบนะครับ โอเคนะครับเอาแถมแถมแถมเบอร์สิบเบอร์หกสิบ อันนี้ต่างจากเพื่อนเลยนะครับ เบอร์หกสิบนะครับใครเร็วใครได้นะครับ แดงอุดมทรัพย์ต้นนี้นะครับ เบอร์หกสิบนะครับใครเร็วใครได้นะครับ เนี่ยดูโขดก่อนนะครับ อ่าใครไวใครได้เลยนะครับ นี่แบบนี้นะครับโขด ใหญ่นะครับ โขดใหญ่แล้วก็อยู่ในกระถางสิบเอ็ดนิ้วนะครับ ผมนี่โขดใหญ่สวยนะครับ นี่แบบนี้นะครับ ในกระถางสิบเอ็ดนิ้วนะครับ โขดใหญ่ทรงสวยนะครับ เนี่ยแดงแบบนี้เลยนะครับ สี่ร้อยบาทนะครับ เบอร์หกสิบนะครับ ใครเร็วใครได้นะครับ ก็มีแค่นี้แหละครับ หลังจากนี้ก็จะปิดคลิปแล้วนะครับนะก็ตอนนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งนะครับ วันหวยออกนะครับ ผมก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ โชคดีกับการเสี่ยงโชคนะครับ แล้วก็ หวังว่า อ่าจะมีคนถูกรางวัลใหญ่ๆนะครับ ผมนะฮะขอให้โชคดีนะครับ ผม อ่าก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ จากช่อง Bakh Thong channel นะครับ ผมสวัสดีครับ